สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย
สวัสดีค่ะ เอมมี่มัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี ขณะนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี วันนี้เอมมี่จะมาพาทุกคนไปดูเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ค่ะ ว่ามีกำลังพลทั้งหมดกี่นาย และใครอยู่ตำแหน่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือพระที่นั่งที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ และใช้ในพระราชพิธีต่างๆ เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 และครบรอบ 72 พรรษา 6 รอบ เรือพระที่นั่งใช้กำลังพลทั้งหมด 67 นาย โดยหัวเรือจะมีนายเรือ 2 นาย โดยนายเรือ จะคอย ดูแลความเรียบร้อย และพลสัญญาณ 1 นาย พลสัญญาณจะคอยใช้แพนหางนกยูงในการให้สัญญาณกับฝีพาย เสาตรงกลางจะเป็นคนถือฉัตร 7 นาย ด้านหน้า 4 นาย และด้านหลังอีก 3 นายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝีพาย ฝีพายมีทั้งหมด 50 นาย จะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ถ้าพายเรือพระที่นั่ง คือท่าพายนกบิน มี 4 จังหวะ เอาพายลงไปในน้ำ 1 ดึงพายขึ้นมา 2 และ 3 ยกพายขึ้นเป็น 4 จะทำอย่างพร้อมเพรียงกัน และท่าพายพลราบจะใช้สำหรับเรือลำอื่นๆค่ะ ส่วนด้านหน้าของบัลลังก์จะเป็นที่ของพนักงานขานยาว 1 นาย และบัลลังก์นะคะก็จะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของนายท้ายค่ะ นายท้ายก็จะมีหน้าที่คัดท้ายเรือ ให้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง และนักสราถือธงท้าย 3 ชายใหญ่ 1 นายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดนายเรือพระที่นั่งกันค่ะ ชุดนายเรือพระที่นั่งจะสวมหมวกทรงประพาสโหมดเทศ สีทองยอดเกี้ยว สวมเสื้อโหมดเทศสีฟ้า นุ่งผ้าม่วงเชิงข้างเข็มขัดภูไหมแดงและสายกระบี่แถบทองเล็ก สำหรับใครที่อยากเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี เวลาทำการเปิด 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ตั้งอยู่บริเวณปากคลองบางกอกน้อย ค่าเข้าชมคนไทย 20 บาท และชาวต่างประเทศ 100 บาทค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ